ไปแล้วอาลาด <laughs> สวัสดีทักทายนะคะทุกคน จะสิกินหยังอีหลีนั่นแหละแต่ละมื้อแต่ละเดย์เด้อ สวัสดีสวีดัสวันวาเลนไทน์ ไม่ออกจริงเลย ทักทายนะคะ ได้อย่างกินเล่นกิน วันนี้บ่ายสองแล้วเนาะ เมื่อเช้ารับกาแฟจนช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะ ประมาณช่วงห้าโมงเที่ยง กินกาแฟไปนะ นี่ก็ไม่รู้จะกินอะไรอยู่ดี สวัสดีทักทายนะคะ มีอะไรก็กินอันนั้นไปนะทุกคน ง่ายๆ จักสิกินหยังดอกอีหลีเด้อ สวัสดีค่ะสองดวงตาที่อยู่ตรงนี้นะคะ มารอบนี้สามสิบนาทีเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงเย็นๆเนาะ เย็นๆก็จะมาขึ้นใหม่ นี่เตรียมกับข้าวแล้วแต่ถามว่าหิวไหมก็ยังไม่หิวนะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ เป็นวันแห่งความรักของใครหลายๆคนเนาะ ส่วนใครไม่มีความรักก็รักตัวเองนะคะ รักตัวเองนี่ไม่อกหักเลยสักวัน สวัสดีค่ะพี่หรูหรานะคะ Hello Patrick Hi Thank you so much for coming and watching นะคะ Welcome to my channel everyone. Happy Valentine's Day for you all. Thank you so much. Welcome to my channel. That's nice. Nice to see you smiling. Thank you so much. Hi. <laughs> Actually, today I'm so tired. You're so polish and kind. Oh my god. I think I'm not. I'm just normal, have a good thing and bad thing like that. Thank you for coming, Patrick. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะ Oh, I will live stream around thirty minutes everyone. First say hi. Say hi of uh love day. <laughs> I think. Mm, but I'm okay. I like to watching uh the every channel to have love today. That's so nice. Thanks for things me joy with you. Okay. You can join with me everyone. Thank you so much ขอบคุณสามดวงตาที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ วันแห่งความรักด้วยเด้อ คอมมันค้างแน่ๆเลยทุกคน มันไม่แจ้งเตือนอะ ทำยังไงดี สวัสดีพี่ๆทุกบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มันแจ้งเตือนเป็นบางอันนะ สวัสดีพี่ๆทุกบ้านด้วยนะคะ สวัสดีวันแห่งความรักนะ Happy Valentine Day ของทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะพี่อัศวินใบนานะคะ สวัสดีทักทายนะคะเจอได้แน่เนาะ ได้จักดอกแล้วไป <laughs> Everyone, how much you get rose? I don't have one. ยังไม่ได้จักดอกเลย ยังไม่ได้จากเขาน้ำเขาจักดอกเลย ทุกคน Valentine's Day ปีนี้ได้กี่ดอกแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นดอกนอกดอกใน ดอกอะไรก็ไม่ได้สักกระดอกหนึ่งนะ คุณสวยมาก Thank you, thank you so much. อุ๊ยทำไมมันไม่แจ้งเตือนสักอันเลยอะ งงมาก ไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลยเดี๋ยวนี้ทุกคน มันขึ้นโชว์หน้าฟีดนะ แต่ไม่ขึ้นโชว์อะไรเลยนะ ไม่ขึ้นแจ้งเตือน อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้าไลค์ Hi วินุช Hello ติวารี Thank you for coming and watching นะคะ Happy Valentine's Day for you all, everyone. I just wanna say hi and talking about uh, everything just little bit. <laughs> uh, I will come here for live stream again at six p m for a workout again. That's why I come here to sit. I have to do about uh, CapCut my video clip, but I don't know. I will look <laughs> and thinking about this again. Thank you so much. ขอบคุณนะคะไวโนตขอบคุณพี่ๆทุกบ้านนะนะ พี่อัศวินเป็นยังไงบ้าง ได้จักดอกแล้ววันนี้นะ ได้